สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะพาทุกคนไปชมโชว์นางจิ้งจอกขาว การแสดงโชว์ท่ามกลางหุบเขาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของจีน เป็นเรื่องราวความรักระหว่างจิ้งจอกสาว และชายหนุ่มตัดฟืนที่สุดแสนประทับใจมากๆเลยล่ะครับ เราไปดูโชว์นางจิ้งจอกขาวกันนะครับ
คืนนี้เราจะพาคุณเข้าสู่โลกอีกใบที่อยู่ลึกลงไปในหุบเขา ประตูสวรรค์แห่งจางเจียเจี้ย มีตำนานความรักที่ไม่มีวันตายกำลังถูกเล่าอีกครั้ง นี่ไม่ใช่แค่การแสดง แต่มันคือตำนานที่มีชีวิต พร้อมหรือยังที่จะเดินเข้าสู่โลกของจิ้งจอกขาวแห่งประตูสวรรค์ เขาเทียนเหมินซาน ที่ที่ความรักอาจอยู่เหนือกฎของกาลเวลา
โชว์เริ่มแล้วไปดูกันเลย
องค์ที่หนึ่ง ราชาจิ้งจอกเลือกคู่ คืนพระจันทร์เต็มดวง ณ อาณาจักรลับบนยอดเขาเทียนเหมิน ราชาจิ้งจอกจัดพิธีเลือกคู่แห่งโชคชะตา นางจิ้งจอกนับร้อย ตบเท้าเข้าสู่เวที สวย สง่า แต่ไร้แววตาแห่งรัก ท่ามกลางเสียงเฉลิมฉลอง หนึ่งนางปรากฏขึ้นเพียงลำพัง ชุดขาวปลิวไสว ดวงตาเศร้าลึกเหมือนซ่อนอะไรไว้บางอย่าง นางคือ จิ้งจอกขาว ราชาตกหลุมรักทันที แต่หัวใจของนางกลับล่องลอยไกลจากวัง และที่นี่เอง ตำนานรักต้องห้ามได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว องค์ที่สอง พานพบในหมู่บ้าน นางจิ้งจอกขาว ผู้โดดเดี่ยว เลือกเดินทางสู่โลกมนุษย์ เชิงเขาเทียนเหมือนซาน หมู่บ้านถูเจียที่เงียบสงบ ที่นั่นเธอได้พบกับเขา หลิวไห่ ชายหนุ่มตัดฟืน ผู้อ่อนโยน เต็มเปี่ยมด้วยความเมตตา ความรักค่อยๆก่อตัวในเงาสว่างของชีวิตเรียบง่าย แต่นั่นเองก็คือจุดเริ่มต้นของโชคชะตาอันพลิกผัน องค์ที่สาม คิดถึงในคืนจันทร์ ภายใต้แสงจันทร์ นางจิ้งจอกขาวแปลงกายเป็นหญิงสาวธรรมดา แอบช่วยงานบ้านและทำอาหารให้หลิวไห่โดยไม่เปิดเผยตัวตน เขาไม่รู้ว่าเธอคือจิ้งจอกขาวในตำนาน เมื่อความจริงถูกเปิดเผย ทั้งสองได้ตัดสินใจใช้ชีวิตร่วมกัน เงาดำแห่งอดีตพลันปรากฏ บริวารของราชาจิ้งจอกบุกมาขัดขวาง พระจันทร์คืนนี้ งามแต่เศร้า องค์ที่สี่ ลมแห่งการทรยศ ราชาจิ้งจอกเปิดเผยต่อชาวบ้านว่า เธอไม่ใช่คน แต่คือปีศาจที่แฝงกายในร่างหญิงสาว ความกลัวแผ่กระจายเร็วกว่าคำอธิบาย หลิวไห่ยืนหยัดท่ามกลางเสียงขับไล่ เขาไม่สนใจว่าเธอเป็นอะไร เขารู้แค่ว่าเขารักเธอ แต่โชคชะตากลับไม่เมตตา หุบเขาถล่มพังทลาย เหลือเพียงเขาอยู่ฝั่งหนึ่ง เธออยู่อีกฝั่งหนึ่ง และสิ่งเดียวที่ยังเชื่อมพวกเขาไว้ คือความคิดถึงที่ไม่มีวันพังทลาย องค์ที่ห้า การรอคอยพันปี พันปีผ่านไป แต่ชื่อของเขาและเธอยังไม่เคยเลือนหาย ความรักที่มั่นคงไม่ได้ถูกกลืนไปกับกาลเวลา แต่กลับสะเทือนใจทั้งสวรรค์และโลก หุบเขาที่เคยถล่มกลับมาเปิดทางอีกครั้ง หลิวไห่และนางจิ้งจอกขาวได้พบกันอีกครั้ง ไม่ใช่ด้วยเวทมนต์ แต่ด้วยคำว่ารักแท้ โลกทั้งใบก็ร่วมยินดีในความรักที่ไม่มีวันตาย ตำนานสิ้นสุดลง แต่หัวใจผู้ชมเพิ่งจะเริ่มต้นอีกครั้งด้วยความสุข ณ หุบเขาประตูสวรรค์แห่งจางเจียเจี้ย
การงานสร้างสุดๆเลยนะครับ แสงสีเสียงโอ้โหเนื้อเรื่องสุดยอดมากๆ ห้ามพลาดเด็ดขาดที่ใครมาจางเจียเจี้ยนะครับ โชว์นี้นะครับ สุดยอด
คลิปหน้าห้ามพลาด เราจะพาไปชม อุทยานจางเจียเจี้ย เขาอวตาร ราชันแห่งขุนเขา ขึ้นสู่ยอดเขาด้วยลิฟต์แก้วไปหลง เป็นลิฟต์แก้วแบบ outdoor ที่สูงและเร็วที่สุดในโลก